เจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่าน อาตมาภาพสามเณรโกศัลย์ เตชะวัฒนสกุล อาตมาภาพเป็นชนเผ่าพื้นเมืองในจังหวัดน่าน ได้มาศึกษาต่อที่โรงเรียนวัดป่าแม่จริมโสภิตาราม เพราะว่าอาตมาภาพอยากศึกษาต่อในระดับสูง และยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ปัจจุบันอาตมาภาพอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 สิ่งที่อาตมาได้รับจากการมาศึกษาที่นี่ทางแรกทางธรรม อาตมาได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนจากพระพุทธศาสนา และการเรียนบาลีนักธรรม และกิจวัตรประจำวันของพระเณรที่นี่ ในด้านทางโลกอาตมาได้ศึกษาความรู้ในด้านทางวิชาการต่างๆ อาตมามีคติประจำใจที่ว่า เก็บเอาคำดูถูกมาเป็นแรงผลักดัน และอาตมามีความฝันคือศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่อาตมาได้รับ อาตมาภาพต้องขออนุโมทนาบุญกับคณะครูบาอาจารย์ที่ได้อบรมสั่งสอนอาตมาในด้านทางโลกและทางธรรม และสิ่งที่อาตมามองว่าเป็นจุดด้อยและอยากพัฒนาก็คือ ถนนหนทางเข้าออกของวัด เนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนทำให้เกิดฝนตกหนัก แล้วก็เกิดการทรุดตัวของหน้าดิน และทำให้ทางเข้าวัดเกิดการผุพังเสียหายไปด้วย หากเป็นไปได้อาตมาภาพอยากพัฒนาตรงนี้ เพื่อที่ว่าต่อไปทางเข้าวัดจะได้ให้ผู้คนข้างนอกวัดและข้างในวัดได้สัญจรไปมาได้สะดวกขึ้น ท้ายนี้อาตมาภาพขออำนวยพรคุณโยมที่ได้ร่วมงานกฐิน เพื่อมอบโอกาสทางการศึกษาให้กับสามเณรอาตมาภาพก็ขออำนวยพรขอให้คุณโยม มีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยกุศลก็ขอให้สำเร็จผลดังที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้ว ตั้งใจไว้ดีแล้วทุกประการเทอญสาธุเจริญพร